ขอเจริญธรรมวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2559 นะครับ ในวันนี้ก็จะได้พูดถึง ประเด็นที่มีความร้อนแรงอยู่ ตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่ เจ้าหน้าที่ DSI ได้นำหมายค้นเข้าไปที่วัดพระธรรมกาย เพื่อที่จะทำการ จับกุม พระธัมมชโย เจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะครับ ก็ จริงๆแล้วได้ บันทึกคลิป ใน Facebook ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Facebook ในแฟนเพจ จะมีการให้สามารถที่จะ ถ่ายทอดสดได้นะครับ ก็ทดลองทำใน Facebook ดูครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะอัปโหลดลงใน YouTube นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นภาพเหตุการณ์สด แต่ว่า บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็อัปโหลดลงใน YouTube ภายหลังนะครับ ก็เนื้อหาจะเป็นเนื้อหาอันเดียวกัน แต่ว่า ประเด็นอันเดียวกัน แต่ว่าเนื้อหาอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างครับ เพราะว่า พูดโดยที่ไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้ก็อาตมาได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ศิษย์วัดพระธรรมกายครับ ว่าสิ่งที่ศิษย์วัดพระธรรมกายได้ทำไปเมื่อวานนี้ก็คือ การรวมตัวกันออกมาขัดขวางเจ้าหน้าที่ DSI ไม่ให้เข้าไปจับกุมหลวงพ่อธัมมชโย ถือว่าเป็นการปกป้อง หรือว่าทำลายพระพุทธศาสนานะครับ ก็ อาตมาจะได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับ ก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น หรือว่า แง่มุม ต่างๆที่ ตัวอาตมามองเห็นนะครับ ก็ มาดูกันก่อนเลยครับว่า เกี่ยวกับ กลุ่มคนครับ ก็คืออาตมาใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย ก็จะเห็นความเคลื่อนไหว ของทั้งคนที่ สนับสนุน วัดพระธรรมกาย แล้วก็กลุ่มบุคคลที่ต่อต้านวัดพระธรรมกายนะครับ ก็ จะมีความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ในฝ่ายที่เป็นศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย หรือว่ากลุ่มคนที่มีความชื่นชอบแนวทางของวัดพระธรรมกาย ก็จะ ออกมาชื่นชมครับในการกระทำของ ศิษย์วัดพระธรรมกาย ว่าเป็นการ ปกป้อง หลวงพ่อ ธัมมชโย แล้วก็ถือว่าเป็นการปกป้องพระพุทธศาสนา อันนี้คือมุมมองของ ศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับ ส่วนในทางตรงกันข้าม ก็คือ ความคิดเห็นของกลุ่มคนที่ ไม่ชอบวัดพระธรรมกายแล้วก็เห็นว่าหลักคำสอน ในแนวทางของวัดพระธรรมกายนั้นเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ก็จะมองว่าการกระทำของศิษย์วัดพระธรรมกายนั้นเป็นการ ทำลายพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นการปกป้องคนผิด ปกป้องความผิดของหลวงพ่อธัมมชโย ก็ ส่วนอันไหนจะเป็นความคิดเห็นที่ถูกหรือที่ผิดนั้นก็อีกเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ อาตมาจะพยายามพูดเป็นกลางๆพูดถึงปรากฏการณ์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอะไรอย่างไรครับ ก็ แต่โดยส่วนตัว ของอาตมานะครับ ก็จะมองว่า ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้น เป็นสิ่งที่ สังคมจะต้องเรียนรู้ครับ เพื่อที่จะ ให้เราสามารถที่จะปรับตัว อยู่ในสังคมนี้ได้ อย่างถูกต้องหรือว่าได้รับผลกระทบ ในทางลบน้อยที่สุด แล้วก็ เปลี่ยน เหตุการณ์วิกฤตในทางศาสนานี้ ให้มาเป็นผลในทาง ด้านลบกับตัวเรานะครับ ก็ด้วยการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ครับ คือความศรัทธาเนี่ยถ้ามีแต่ ความศรัทธาอย่างเดียว ความเชื่อ ที่ปราศจากปัญญา ที่ถูกต้องนะครับ ต้องเน้นด้วยว่าปัญญาที่ถูกต้องนะครับ ปัญญาที่ ผิดก็มีเหมือนกันปัญญาที่ผิดนี่ก็คือเป็นมิจฉานะครับแต่ถ้าปัญญาที่ถูกนี่ก็เป็นสัมมา ถ้าในหลักคำสอนที่มีอยู่ในมรรคแปดก็คือ มิจฉาทิฏฐิครับ ตรงกันข้ามกับสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบครับเห็นชอบคือเห็นอะไรครับคือเห็นปัญหา เห็นสาเหตุของปัญหาเห็นว่าปัญหานั้นต้องดับที่เหตุ แล้วก็เห็นหนทางเห็นวิธีการในการแก้ปัญหา อันนี้คือสัมมาทิฏฐินะครับ ส่วนในทางตรงกันข้ามมิจฉาทิฏฐิ ก็คือมองไม่เห็นปัญหา มองไม่เห็นสาเหตุของปัญหา มองไม่เห็นว่าปัญหาต้องดับที่เหตุ มองไม่เห็นหนทางในการแก้ปัญหา อันนี้เรียกว่า มิจฉาทิฏฐินะครับ ผลมันจะต่างกันครับมิจฉากับสัมมา ถ้ามิจฉานี่ผลก็คือ คนคนนั้นหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้น จะตกอยู่ในความทุกข์หรือว่าจมอยู่ในปัญหาครับ ส่วนกลุ่มบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง ก็จะสามารถนำพาตัวเอง ออกจากปัญหาได้ครับ ก็คือความทุกข์ที่มีอยู่เนี่ยจะลดลง แล้วก็ แล้วเมื่อความทุกข์ลดลงความสุขก็เพิ่มขึ้นครับจนกระทั่งไปถึงปลายทางของการปฏิบัติ ในทางหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือไปถึงนิพพานครับคือความทุกข์นั้นดับไปโดยสิ้นเชิง อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆเพื่อที่จะให้รู้ว่า ไอเห็นถูกเห็นผิด มิจฉากับสัมมานั้นมันต่างกันยังไง ทีนี้มาพูดในแง่มุมของ การรับเอา หลักธรรมหรือว่า รับเอา ศาสนาพุทธ หลักคำสอนของศาสนาพุทธในนิกายอื่นมาปฏิบัติ ใน นิกายของเรา ทีนี้มารู้จักตัวเราเองก่อนนะว่า ศาสนาพุทธในประเทศไทยนั้นคือ ศาสนาพุทธในลัทธิไหน ศาสนาพุทธที่มีอยู่ในประเทศไทย จำนวนมาก ก็คือดูจากวัด ดูจาก การนับถือของ ประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะเป็น พระในฝ่าย มหานิกายหรือว่าพระในคณะธรรมยุต พระภิกษุทั้งสองฝ่าย ต่างก็ล้วนเป็นพระในฝ่ายเถรวาทครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ฝ่ายมหายานเรียกเราก็คือเรียกว่าฝ่ายหินยานครับ ก็คือเป็นลัทธิคำสอนทางศาสนาพุทธที่ ยึดถือเอาหลักคำสอนดั้งเดิม ที่มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับเป็นตัวตั้งครับ เรียกว่าเถรวาทครับ เถระ หมายถึงพระเถระหมายถึงคำพูดของหมายถึงพระอรหันต์นะครับวาทะก็คือคำพูด ในฝ่ายเถรวาทนี้จะยึดถือเอาคำพูดของพระอรหันต์เป็นตัวตั้งครับก็คือยึดเอาตามหลักคำสอนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกครับ ที่เป็นหลักคำสอนดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ความแตกต่าง ของ เป็น ลักษณะของ ลัทธิความเชื่อทางศาสนาในฝ่ายเถรวาทครับ ทีนี้ที่มีการ เรื่องที่มีการถกเถียงกันมาก เกี่ยวกับ การประพฤติปฏิบัติของวัดพระธรรมกาย จากที่ดูจากคลิปที่อาตมาได้บันทึกไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นครับว่า สาเหตุที่ หลักคำสอนของวัดพระธรรมกายนั้นได้มีความผิดแผกแตกต่างจากวัดโดยทั่วๆไปก็คือ วัดพระธรรมกายนั้นรับเอาลัทธิความเชื่อทางมหายานนั้นนำมาใช้ในเถรวาทครับ อันนี้ก็อาตมาจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ว่า มีรายละเอียดเกี่ยวกับมุมมองความคิดเห็นยังไงครับ ก็คือ ใน แง่มุมที่ว่าการที่พระฝ่ายเถรวาทรับเอา คำสอนทางฝ่ายมหายานมาใช้เนี่ยก็คือไม่ใช่มีเฉพาะฝ่าย ไม่ใช่มีเฉพาะวัดพระธรรมกายนะครับ ในวัดอื่นๆ ที่มีอยู่ใน ประเทศไทยก็มีเหมือนกันครับที่รับเอาความเชื่อทางฝ่ายมหายานนั้นมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น คำสอน ในลัทธิหรือว่าในนิกายเซนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะมีวัดจำนวนมากครับที่ รับเอา ความเชื่อ หลักคำสอนหรือว่าความเชื่อในนิกายเซนนั้นมาใช้ครับมาปรับใช้ ใน เถรวาทครับ ก็นิกายเซนนี่คือไม่ได้มีความนิยมเฉพาะ ทางฝั่งเอเชียเท่านั้นนะครับแม้แต่ชาวยุโรป ก็ มีคนจำนวนมากครับที่หันมา ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของเซนนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่ง คนไทยหรือว่าพระภิกษุในประเทศไทยครับ คือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดนะครับ เกี่ยวกับมุมมองของอาตมาเกี่ยวกับการรับเอาคำสอนทางเซนมาใช้นะครับ ก็คือเหมือนกับการที่เรา ปลูกต้นกล้วยไม้ครับ แต่ว่าแทนที่เราจะปลูกในกระถางเราก็เอาต้นกล้วยไม้นั้นไปแปะไว้กับต้นไม้ประดับที่มีอยู่ในบ้านเราครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำหรือว่าให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ย แล้วก็ รากกล้วยไม้เนี่ยครับมันก็ยึดต่อเกาะกับต้นไม้ที่เราเอาไปแปะนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผ่านวันเวลาที่เราบำรุงดูแลรักษา รดน้ำให้ฮอร์โมน กล้วยไม้ต้นนั้น ก็ออกดอกครับ ออกดอกให้เรา ให้เจ้าของได้ชื่นชมครับ อันนั้นก็คือ ประโยชน์ของกล้วยไม้ครับ ส่วนต้นไม้ที่เราเอากล้วยไม้ไปแปะ มันก็เจริญงอกงามครับเพราะว่าได้รับฮอร์โมนได้รับปุ๋ยอะไรก็ตามครับที่เราดูแลกล้วยไม้ครับ ต้นไม้ที่เรากล้วยไม้ไปแปะก็เจริญเติบโตขึ้นพร้อมๆไปกับกล้วยไม้ครับ ก็คือได้ประโยชน์ทั้ง เราจะได้ประโยชน์จากทั้งสองอย่างครับคือได้ประโยชน์จากกล้วยไม้ด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่เรารดน้ำกล้วยไม้แล้วก็ต้นไม้ที่เราไปแปะนั้นได้รับ มันก็ทำให้ต้นไม้ที่ถูกยึดเกาะนั้นเจริญเติบโตงดงามขึ้นด้วยครับ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบ ในมุมมองที่เป็นด้านบวกเกี่ยวกับการเข้ามาของ นิกายเซนที่เข้ามา ที่พระภิกษุหรือว่าญาติโยมได้รับ นำหลักธรรมคำสอนทางนิกายเซนนั้นมาปรับใช้ในฝ่ายเถรวาทครับ อันนี้ก็คือมุมมองในด้านบวก เกี่ยวกับนิกายเซน ทีนี้มา ดูในด้านลบครับ เกี่ยวกับการ รับลัทธิความเชื่อ ในทางพุทธเองเนี่ยครับ เข้ามาในเถรวาทครับ ก็คือรับเอาหลักคำสอนในฝ่ายมหายานเข้ามาใช้ในฝ่าย เถรวาทครับ ที่เป็นด้านลบครับเป็นยังไงครับ ก็คือเปรียบเหมือนกับกาฝากครับ กาฝากที่มายึดเกาะกับต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของเราครับ เสร็จแล้วก็ เจ้าของบ้านก็ไปรดน้ำไปให้ปุ๋ยมัน มันก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ มันก็อาจจะผลิดอกออกผล ออกมาครับ แต่มันไม่ได้สวยงามเหมือนกับ กล้วยไม้นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือ มันทำลายต้นไม้ที่มันยึดเกาะครับด้วยการหยั่งรากลงไปในต้นไม้นั้นครับแล้วก็ดูดเอาน้ำเลี้ยงของต้นไม้นั้นนะครับมาเลี้ยงตัวมันเอง ตัวมันเองเติบโต เจริญเติบโตขึ้นในขณะที่ต้นไม้ที่มันยึดเกาะเนี่ยครับ ก็ทรุดโทรมเหี่ยวเฉาลงเรื่อยๆครับ จนกระทั่งต้นไม้ที่ถูกยึดเกาะนั้นตายครับ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับ พระสงฆ์ หรือว่า บุคคลในฝ่าย บุคคลทางศาสนาในฝ่ายเถรวาทเนี่ยครับที่ไปรับเอาหลักธรรมคำสอนทางฝ่ายมหายานเข้ามา แล้วหลักธรรมคำสอนทางฝ่ายมหายานนั้นมีความขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง กับแกนหลักของหลักธรรมคำสอนทางฝ่ายเถรวาทเนี่ยครับ หลักธรรมคำสอนในฝ่ายมหายานเหล่านั้น แทนที่จะมาช่วยส่งเสริมหลักคำสอนที่มีอยู่ในฝ่ายเถรวาทกลับทำลายครับทำให้ หลักธรรมคำสอนหรือว่าแนวปฏิบัติในฝ่ายเถรวาทดั้งเดิมนั้นสูญสลายหายไปครับ แล้วก็ เถรวาทเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมากลายเป็นมหายานครับ โดยที่ว่าความเป็นเถรวาทเดิมเนี่ยหายไปหมดสิ้นเลยครับ อันนี้ครับก็คือเป็นเหตุผลที่อาตมาจะแสดงให้ฟังนะครับว่า สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น กับ วัดพระธรรมกาย อันนี้แต่ละคนต้องใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับว่า มันเปรียบเหมือนกับกล้วยไม้ หรือว่ากาฝาก ที่มันทำลายต้นไม้ที่มันยึดเกาะ หรือว่าเปรียบเหมือนกับกล้วยไม้ที่มันไปทำให้การดูแลของเอาใจใส่ของเจ้าของนั้นดีขึ้น ทำให้กล้วยไม้นั้นเจริญเติบโตแล้วก็ต้นไม้ที่ไปยึดเกาะนั้นเจริญเติบโตขึ้นไปด้วย ทำให้ได้ความงดงามทั้งสองอย่าง อยากจะให้ ทุกคนนะครับลองใช้ ความคิดพินิจพิเคราะห์ อย่างถี่ถ้วนดูครับว่า ไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายนั้น เป็นด้านบวกหรือเป็นด้านลบ หลักคำสอนทางเถรวาทที่มีอยู่เดิมมันเจริญงอกงามขึ้นหรือว่าถูกทำลายลงครับ อันนี้ครับ ก็ที่จะเป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงไปสู่สิ่งที่ศิษย์วัดพระธรรมกายทำครับ ว่า สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น ท่านกำลัง รดน้ำกล้วยไม้ หรือว่าท่านกำลัง รดน้ำดูแลกาฝาก ที่ยึดเกาะอยู่ในเถรวาทครับ ถ้าท่านดูแลกล้วยไม้ที่เป็น กล้วยไม้สวยงามที่มันไม่ทำลายต้นไม้ที่มันไปยึดเกาะ ก็เหมือนกับท่านปกป้อง ดูแลพระพุทธศาสนา แต่ว่าถ้าเป็นในทางตรงกันข้าม ถ้าท่าน ไป ดูแลเอาใจใส่กาฝากที่มันทำลายต้นไม้ที่มันยึดเกาะอยู่ ก็เปรียบเหมือนกับว่าท่านนั้นไปส่งเสริมหรือว่า กำลังทำลายศาสนาพุทธในแบบดั้งเดิมครับ อันนี้ครับก็คือเป็น มุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับที่ศิษย์วัดพระธรรมกายเข้าไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ DSI ไม่ให้เข้าไปจับกุม หลวงพ่อธัมมชโย ก็คงจะไม่ฟันธงลงไปครับแต่ว่า ก็ พยายามที่จะอธิบายเพราะว่า ความศรัทธาที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา มันเป็นผลร้ายครับ ในบางครั้งในหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นผลร้ายครับ แต่ว่าความศรัทธาที่ดี ควรจะประกอบด้วยปัญญาครับมันถึงจะมีผลดีกับเราครับ ถ้าเราศรัทธาอย่างเดียวโดยที่เรา ขาดปัญญา แน่นอนครับโอกาสที่เราจะ กลายเป็นเหยื่อในสถานการณ์หรือว่ากลายเป็นเหยื่อใน ปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีสูงแต่ถ้าเรามีปัญญาให้มาก ปัญญานี่เกิดขึ้นนะจากอะไรครับ ปัญญานี่เกิดขึ้น3ทางครับ ปัญญาเกิดจากการเรียนรู้การอ่านการฟัง ปัญญาเกิดจากการคิด ปัญญาเกิดจากการลงมือกระทำเนี่ยครับทั้ง3อย่างเนี่ยครับเป็นบ่อกเกิดของปัญญาครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสำหรับ คนที่ สนใจหลักธรรมคำสอนในทางศาสนาครับไม่ว่าจะศาสนาไหนครับ หลักสำคัญก็คือการศึกษาเรียนรู้ครับ เรียนรู้ด้วยการคิดเรียนรู้ด้วยการอ่านเรียนรู้ด้วยการฟังเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัตินี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะทำให้เรา ลดโอกาสที่เราจะ ไปผิดทางนะครับ คือ โอกาสที่เราชีวิตเราจะแย่ลงนี่มันก็น้อยลงแล้วก็เพิ่มโอกาสที่ เราจะได้รับ หลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องเนี่ยมาทำให้ชีวิต เราดีขึ้นก็เพิ่มมากขึ้นครับ ก็คิดว่าใช้เวลาพอสมควรแล้วก็คลิปนี้ อาจจะมีความแตกต่างกับคลิปที่ลงใน Facebook นะครับก็ จะได้ อัปโหลดคลิปนี้ลงใน YouTube แล้วก็นำไปโพสต์ลงใน Facebook ด้วยแล้วก็นำไปโพสต์ลงในบล็อกด้วยครับ เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางครับในการสื่อสารออกไปว่า เกี่ยวกับมุมมองความคิดเห็น เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับใช้เวลาพอสมควรครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร